จุยสิจุยจุยเปล่า
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปข้างหน้าค่ะ
ไม่ใช่ เราจะไปบางแสนกันนะคะ มาสยิดหันหน้ามาดิ
กูด้วยดิเพื่อนทำไมไม่ลองกูอ่ะ
เออรอ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ฝนตกค่ะ
โอ้ยเมย์เปิดเฟียมาเป็นร้อยโล
<laughs> ฝนตกจะถึงปะ ขณะนี้เป็นเวลา
เอาละครับคุณผู้ชม 10 นาฬิกา 17 นาที
10 นาฬิกาฝนตกหำ
ทำฝนตกค่ะอุ้ยมึงดูเตี้ย
เนาะ รู้สึกขึ้นไหม ฝนตกงานเฮ้ยน้ำพานนี่หมายเลยเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมแล้วค่ะ
ขณะนี้เราอยู่กับศูนย์รายงานข่าว
ดิฉัน สีค่ะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
ฮะ
มีการตลิ่ง
ตามตลิ่ง
เรียกอะไรอ่ะ
ฟุตบาทไอสัตว์
ที่บ้านที่กับตลิ่งบ้านพ่อสิ
ตายแล้วเขาเรียกอะไร
A few moments later.
เรามาอยู่ปั๊มกันนะคะ อีกสองคนยังไม่มา มันไปที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ปะ
มันไปออนนุชค่ะ
ไอ้เหี้ย ออนนุชออนนุชแล้วนึ่งเหมือนออนเฟซอะ แล้วก็รอเพื่อนมานะคะเราก็จะไปหาอะไรกินก่อน เรามากินข้าวรอเพื่อนกัน ยังไม่มาเลยครับ อร่อยปะ เมื่อไหร่เพื่อนจะมา สองคนนั้นเข้ามาช้า สองคนนั้น พ่อหนุ่มไนกี้อ่ะ มาช้ามาก นี่เพมันจะเดินลัดมาป่ะ แน่ <laughs> เฮียเดินลัดหลังร้านมาเฉยเอ้าทำได้ไงอ่ะเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ <laughs>
อยากใจค่ะ
อะไรนะ
แดกอะไรอ่ะอยากใจอ่ะอุ้ยอยากกินด้วย
ก๋วยเตี๋ยว เยสโลโซจัด อีควาย
ควายมึงคือควาย โอ้เมย์เราให้กำลังใจตัวเองเราไปผิดโค้งค่ะ
<laughs>
เออได้แล้วอุ้ยเฮียตกใจ
กูบอกแล้ว นั่งรถกับไอเมย์บอกทางได้
ได้เฮีย
เลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวนะเลี้ยวไหนเลี้ยวหน้าเหรอ
ไม่เลี้ยวเลยเออ
เลยมาแล้วเลี้ยวซอยที่เลยมาแล้วอะ
ไม่บอกกูเฮ้ยมึงเริ่มแล้วอ้าวแล้วกูจะไปเลี้ยวเลยเลี้ยวไหน
เลี้ยวไหน เลี้ยวซอยไหน
ไปแล้ว
ซอยที่เลยมาแล้วอ่ะ
อ๋อเลยมาแล้วมึงไม่เป็นไรทางใหม่ไปได้นี่
อืม
มีมองโลกในแง่ดี
เย้เติมน้ำมันเองว่ะ มันไม่ถึงเราเลยวะ มันเปลี่ยนทิศทาง ยืนรับแอร์
เอาเลยมึงสายหน้าหนีกูค่ะ เหี้ยกูเดินมามันหนีเลย
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
ว้า
ว้าวเราอยู่กันที่ไหนคะ
ว้าวเราอยู่ที่ไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันอะโอ้ยเพื่อนมาค่ะมาไม่รู้อะ
อะไรวะ เดี๋ยวมึงก็ โอลิฟอะ
อยากกินทอดปลาเปล่าแกเราจะเอาไปฝากเองถ่ายเขาดูที่ปลาเราเยอะนะ บ้านเราเลี้ยงปลา
ในตู้ก็จะมีปลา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 หมดเลยนะคะ คุณได้ความรู้ไหมคะกับการมาครั้งนี้ ได้ไหม
ได้ที่อะไร
เอ้า ได้
รู้อะไรแกปลามันอยู่ในน้ำได้ด้วยนะ ความรู้เรามันเปี่ยมล้นเราเพิ่งรู้ว่าปลามันอยู่ในน้ำได้ด้วยอ่ะ
ปัญญาอ่อนอย่าไปฟังมัน โซนที่เราจะไปก็คือโซนยักษ์ใหญ่ใต้น้ำนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ฉลามมาชอบงับคุณ
ส่วนฉันนั้นชอบงับควาย
เอา หอยมหัศจรรย์ นี่หอยมหัศจรรย์ <laughs> เลือกได้เลยค่ะ40ลูกจานค่ะ ลูกค้าสนใจจานไหนคะ
สนใจจานนี้ค่ะปูอ้อมยอค่ะ
โอเคค่ะ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วไม่มีอะไรเล่นแล้วเหนื่อย
นี่ขนาดมึงเหนื่อยนะ มึงนี่เหนื่อยมึงจะขนาดไหน
กระดูกพยูนกระดูกอีเมอะ
3 weeks later.
แก้วแก้วแก้ว
เราไปดูมันต้องสับรถนะ
โอ้ยกลับบ้านไม่ไหวตัว
ออกต้นทางนี้เดียว
นอนเพิ่งตื่น เราจะไปไหนกันต่อคะ
กลับบ้านค่ะ
มั่วจะไปเขาสามมุกต่อค่ะ วันนี้ดีดมากพี่คะเช็คอินด้วยค่ะ
เช็คบิล
อ๋อ หาอะไรอ่ะ ไม่เห็นหาอะไร
หาหี
ไม่เอาดี เอาดีๆกูจะลงจอแกล้งอีสัส เอาดีๆไอ้เพชรหาอะไรไหม
หาแมส
อันนี้เป็นแม่
ไม่แดก
คนเพิ่งตื่น เย็ด เย็ด อุ้ยแต่งตัวเหมือนคนกรุงเทพเลยอ่ะ เนี่ยแต่งตัวเหมือนคนกรุงเทพเลยอ่ะ ขี้เกียจจัดเลย หมุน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  กลัว กลัวลิง ลิงเต็มเลย
มันไม่หลบเลยนะ
อืม สรุป คนดูกี่ร้อยคน ผู้ติดตาม12คนทำไมอ่ะ
ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเรา
เออเนี่ยมึงไม่ได้เล่นบาร์บี้แล้วนะ
เยสโรด
มึงจะไม่ได้เล่นบาร์บี้กับกูแล้วนะแต่ว่ามันมีแจ็คนะ
โรด
เรารอแจ็คอยู่นะ
แจ็คตายหาไปแล้ว
แต่กูยังไม่ได้ตาย
แจ็คสเปโร่อ่ะอี
สู้ๆนะ
เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
จะชมวิวเขาสามมุก
เราจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมืดแล้วกว่าเราจะถึงกรุงเทพอีกนานเลยนะเราฝนมันจะตกไหมอ่ะ
ไม่ตกแล้ว
จะบอกลาเพื่อนๆนะคะ
ฮะบอกลาทำไมเรากลับด้วยกัน
ใช่ก็ไม่ใช่หมายถึงเพื่อนๆผู้ติดตาม12คนของกูเนี่ยแหละ
โหเยอะจัง
นั่นแหละ ปิดคลิป บอกลาเพื่อนๆเราจะกลับกรุงเทพแล้ว
เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะทุกคน
นี่กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนี่
คนดูเยอะจัดเลย
ไปแล้ว
ให้ดูวิวด้านหลังดิ
ดับไปแล้วค่ะทุกคน